สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับทางช่องปัญญาพระเครื่องมงคล EP ที่ 735 ค่ะ พี่ๆกำลังรับชมใน EP ที่ 735 กันนะคะ วันนี้นะคะมีพระบ้านพระเก่าเก็บแท้ๆเดิมๆมาแบ่งปันให้กับพี่ๆได้รับชมกันทั้งหมด 25 รายการค่ะ หากวันนี้ท่านใดสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้พี่ๆแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ ยกตัวอย่างนะคะพี่ๆอย่างเช่นรายการที่ 8 วันนี้นะคะ เป็นพระปิดตาจัมโบ้ของหลวงปู่โตะนะคะ วัดประดู่ฉิมพีเป็นจัมโบ้รุ่นที่ 2 เนื้อผงใบลานแช่น้ำมนต์นะคะพี่ๆมาพร้อมเลี่ยมกรอบนาคเลยนะคะ ให้พี่ๆได้ไปนะคะ พร้อมบูชาพร้อมใช้งานเลยนะคะ หรือท่านใดนะคะจะสนใจนะคะ หมายเลขที่ 11 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จนะคะ หลังเหรียญนะคะพี่ๆนะคะเป็นเลี่ยมกรอบไม้นะคะ เป็นหลังเหรียญบาทนะคะ ของท่านรัชกาลที่ 9 นะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันค่ะ พระบ้านของดีวันนี้ไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดนะคะพี่ๆหรือท่านใดนะคะจะสนใจหมายเลขที่ 16 หลวงพ่อจง หมายเลข 17 เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ หรือถัดมาค่ะจะมีเป็นหมายเลข 21 ก็เป็นพระล่วงลางปืนนะคะ มีมาให้รับชมแบ่งปันกันทั้งหมด 25 รายการค่ะสนใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0891927153 0891927153 จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้าน ท่านใดได้องค์ไหนไปในวันนี้น้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้าให้กับพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเริ่มรับชมกันที่หมายเลข1ค่ะ วันนี้นะคะหมายเลข1นะคะ ขอเปิดด้วยเลยนะคะพี่เป็นสร้อยนะคะ เป็นสร้อยตะกรุดและลูกประคำมงคลเลยนะคะพี่ๆมาพร้อมด้วยนะคะ เส้นนี้ห้อยด้วยเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะ วัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษค่ะพี่ๆเป็นสร้อยเส้นยาววัตถุมงคลเลยนะคะ เป็นตะกรุดทองเหลืองนะคะพี่แล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็นลูกประคำมงคลเลยนะคะสร้อยเส้นยาวท่านใดสนใจนะคะ วันนี้แบ่งปันให้เส้นนี้นะคะพี่ๆที่550 บาทเท่านั้นค่ะ550 บาทเท่านั้นเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูเหรียญกันนะคะพี่ๆนี่ค่ะอาจจะลงกล้องได้ไม่ถนัดนะคะ เหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะ วัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษเป็นเนื้อทองแดงรมดำค่ะพี่ๆหน้าตาเหรียญท่านชัดมากๆเลยนะคะ ส่วนท่านใดสนใจนะคะ ได้มาอย่างไรถึงมือพี่ๆในสภาพองค์สวย 100% แน่นอนค่ะได้รับสร้อยไม่พอนะคะพี่มีเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะ เป็นหมุนเงินหมุนทองนะคะ 999 ล้านนะคะ วัดบ้านจานตำบลจานอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ท่านใดรับเส้นนี้นะคะ วันนี้ปล่อยแบ่งปันให้พี่ๆได้เช่าบูชาได้เก็บกันนะคะ เส้นนี้ 550 บาทเท่านั้นเลยนะคะพี่ 550 บาทพร้อมส่งค่ะนี่ค่ะเส้นยาวมากๆเลยนะคะ ปิดให้ทันกันนะคะ ท่านใดที่ไม่ทันใน EP ก่อนๆนะคะ มากันต่อเลยนะคะที่หมายเลข 2 ค่ะ วันนี้นะคะเป็นเหรียญพระหูรมานนะคะ อธิษฐานจิตด้วยหลวงปู่มหาศิราสิริจันโทนะคะเหรียญนี้นะคะพี่ๆเป็นเนื้อทองแดงนะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะ นี่ค่ะเป็นเหรียญที่มากมีประสบการณ์นะคะ หรือเรียกกันว่าเป็นเหรียญแม่ทัพภาค2นะคะพี่ๆยิ่งช่วงนี้นะคะ มีข่าวไม่ค่อยดีเลยนะคะนี่ค่ะท่านใดนะคะสนใจนะคะ ควรมีเก็บไว้อย่างน้อย1เหรียญนะคะพี่นี่ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงค่ะ เก็บได้เก็บเดี๋ยวจะหากันยากนะคะ เป็นเหรียญพระหุรมานนะคะ ที่หลวงปู่มหาศิราสิริจันโทนะคะเขาปลุกเสกนะคะ แล้วก็แจกเหล่าทหารนะคะ เสริมสร้างขวัญกำลังใจนะคะ นี่ค่ะพุทโธนะคะธัมโมนะคะพี่ๆเป็นเหรียญเนื้อทองแดงหมายเลขโค้ดรายการนี้นะคะเหรียญ405ค่ะ เลขโค้ดเลข405นะคะพี่ๆตัวหนุมานตัวใหญ่ลายเส้นคมสละสลวยงดงามมากๆค่ะ ท่านใดรับเหรียญนี้แบ่งปันเลยนะคะ ท่านใดมีเส้นมีสายมีมุมไปต่อได้ในวันนี้น้องยินดีมากๆเลยนะคะ วันนี้ขอแบ่งปันให้พี่ๆได้เก็บกันนะคะ400 บาทเท่านั้นค่ะ400 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ด้านหลังประกอบไปด้วย2ยันนะคะ เป็นยันพุทโธนะคะ และยันพหุรมานนะคะพี่ๆองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงนะคะ พี่ๆจะได้รับพร้อมกล่องเลยนะคะ แบ่งปันที่400 บาทเท่านั้นค่ะ มากันต่อนะคะที่หมายเลข3ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญพหุรมานเช่นกันนะคะ เหรียญนี้เรียกกันว่าเป็นเหรียญเนื้อชนวนมวลสารนะคะพี่เป็นกล่องสีเขียวนะคะ อธิษฐานจิตด้วยหลวงปู่มหาศิราสิริจันโทค่ะ เก็บได้เก็บนะคะ วันนี้หลุดมาเพียงแค่2เหรียญเท่านั้นนะคะพี่หากันยากแล้วนะคะ เนื้อชนวนมวลสารก็สวยไม่แพ้กันนะคะพี่หมายเลขโค้ด412ค่ะ412ดวงใครดวงมันได้องค์นี้ไปเลยนะคะพี่ สวยมากๆนะคะ จะเห็นว่าด้านขวามือต่อโค้ดทพ.2 ต่อโค้ดทพ.2 นะคะพี่ๆเหรียญแม่ทัพภาค2นะคะ ลายเส้นสวยงดงามค่ะนี่ค่ะ ตัวหนุมานตัวใหญ่ท่านชัดนะคะ หน้าไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นค่ะ แบ่งปันให้พี่ๆได้เก็บกันวันนี้นะคะ ได้เช่าบูชากันนะคะ400 บาทค่ะ400 บาทเท่านั้นนะคะพี่และน้องมีผ้ายันหลวงปู่มหาศิราสิริจันโทนะคะ แบ่งปันให้พี่ๆด้วยนะคะ นี่ค่ะเหรียญเสริมสร้างขวัญกำลังใจนะคะ ควรมีเก็บไว้นะคะพี่ๆไม่ควรพลาดไม่ควรปล่อยให้หลุดนะคะเหรียญนี้นะคะ สวยมากๆเลยนะคะพี่พร้อมกล่องนะคะ400 บาทเท่านั้นค่ะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข4ค่ะ หมายเลข3นะคะพี่เมื่อสักครู่นะคะ ต่อมาเป็นหมายเลข4รายการนี้นะคะ เป็นหลวงปู่มหาศิราสิริจันโทค่ะ เป็นพระเนื้อผงนะคะ รายการนี้เป็นดวงเศรษฐีรุ่นหนึ่งนะคะพี่ ดวงเศรษฐีรุ่นหนึ่งค่ะ วัดโพสีสะอาดอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ เป็นพระเนื้อผงขาวงดงามค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปของหลวงปู่มหาศิราครึ่งองค์นะคะ ท่านใดรับรายการนี้ปล่อยให้เลย400 บาทค่ะ400 บาทเท่านั้นนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลข5ค่ะพี่ๆวันนี้นะคะ เป็นเหรียญลงยาค่ะ เนื้อทองแดงลงยางามๆเลยนะคะ หลวงปู่มหาศิราสิริจันโทเช่นกันค่ะ ตอกโค้ด3รวยนะคะ พี่ๆดูนะคะ หน้าตาองค์พระท่านชัดนะคะ ลายเส้นคมสละสลวยงดงามค่ะ ใบหูนะคะ จมูกไม่บี้นะคะ พี่ที่สำคัญเลี่ยมกรอบเลยนะคะ วันนี้ไม่รอช้านะคะพี่ๆนี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ รุ่นนี้เรียกกันว่าเป็นรุ่นมหาโชคนะคะ รุ่นมหาโชควัดโพสีสะอาดนะคะ แบ่งปันนะคะ400 บาทเท่านั้นค่ะ400 บาทพร้อมส่งค่ะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลข6ค่ะ รายการนี้เป็นหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ พี่ดูฐานนะคะ เป็นก้นทองด้วยนะคะ พี่เป็นก้นทองนะคะ นี่ค่ะ หลวงปู่ทิมนะคะ งดงามนะคะพี่ รับชมพิจารณาไปพร้อมๆกันเลยนะคะ แบ่งปันที่400 บาทเท่านั้นเลยนะคะ400 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆเก็บได้เก็บนะคะนี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ ยันอักขระท่านชัดนะคะ เป็นองค์หล่อโบราณนะคะ รูป เสมือนนะคะพี่ของหลวงปู่ทิมฐานสูงเป็นฐานก้นทองด้วยนะคะ400 บาทค่ะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลข7ค่ะ รายการนี้เป็นหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองเช่นกันนะคะ เป็นพิมพ์ขาโต๊ะนะคะพี่ๆนี่ค่ะ หลวงปู่ทิมนะคะ ตรงนี้อักขระไว้ว่าหลวงปู่ทิมตรงหน้าอกนะคะพี่ๆมีแผ่นทองนะคะ ติดอยู่นะคะนี่ค่ะ แปะอยู่นะคะ เป็นแผ่นทองเต็มองค์เลยนะคะ แบ่งปันที่400 บาทค่ะ400 บาทเท่านั้นเลยนะคะ พี่วันนี้ให้ทันกันนะคะท่านใดศรัทธาหลวงปู่ทิมนะคะ ลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะค่ะนี่ค่ะ เป็นที่องค์ที่ท่านนั่งสมาธิแล้วก็เป็นขาโต๊ะนะคะ องค์ลงรักปิดทองเต็มเลยนะคะ400 บาทนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลข8นะคะ รายการนี้เป็นพระปิดตาจัมโบ้ของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะคะพี่ๆมาพร้อมเลี่ยมกรอบนาคเลยนะคะ เป็นเนื้อผงใบลานแช่น้ำมนต์ค่ะ ใต้ฐานฝังตะกรุดเต็ม1ดอกนะคะ นิ้วมือนิ้วเท้าท่านชัดนะคะ พี่ยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นเนื้อผิวพระท่านชัดค่ะ เนี่ยนิ้วมือ10นิ้วท่านชัดนะคะ ปล่อยเลยนะคะ550 บาทค่ะ550 บาทเท่านั้นเลยนะคะ รายการนี้เก็บได้เก็บนะคะ พี่ด้านหลังเป็นหลังยันดวงค่ะเนี่ยค่ะพี่ดูเนื้อปิ้นคราบปิ้นนะคะ องค์สวยครบสุด 100% เลยนะคะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดนะคะ ท่านใดสายเก็บหลวงปู่โตะนะคะ พี่องค์นี้น้องแนะนำเลยนะคะ แบ่งปันนะคะที่550 บาทค่ะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลข9ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพระปิดตานะคะของหลวงปู่โตะเช่นกันนะคะ เป็นเนื้อก้นครกลายเสือค่ะพี่ๆนี่ค่ะได้รับองค์พระไม่พอพร้อมเลี่ยมกรอบทองเลยนะคะ พร้อมห่วงๆเลยนะคะพี่ๆเป็นปิดตามหาเสน่ห์นะคะ ของหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีค่ะ องค์นี้เป็นพิมพ์เล็กนะคะ แบ่งปันที่500บาทค่ะ500บาทเท่านั้นนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลข10ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นเนื้อนวโลหะนะคะพี่พระราชสังวรพิมลนะคะ คือเป็นของหลวงปู่โตะค่ะ นี่ค่ะเป็นเนื้อนวตะกั่วนะคะ เป็นองค์หล่อท่านนะคะ ด้านหลังเป็นหลังยันตรีค่ะพี่ๆวัดประดู่ฉิมพีหลวงปู่โตท่านได้รับรายการนี้แบ่งปันนะคะที่400บาทค่ะ400บาทเท่านั้นนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่11นะคะ รายการนี้เป็นพระสมเด็จเนื้อผงขาวนะคะ พี่ด้านหน้าฝังตะกรุดเต็ม1ดอกนะคะ องค์นี้เลี่ยมกรอบไม้งดงามค่ะ แกะสลักไทยงดงามนะคะพี่ๆดูกรอบด้านบนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นรูปพระพุทธรูปนะคะ เนี่ยค่ะเลี่ยมกรอบนะคะ กันน้ำนะคะ เก็บได้ยาวๆเก็บได้นานๆเลยนะคะ ที่สำคัญพระสมเด็จองค์นี้นะคะ ด้านหลังเป็นฝังเหรียญบาทค่ะพี่ๆนี่ค่ะประเทศไทยนะคะ รัชกาลที่9ค่ะ แบ่งปันนะคะที่400บาทค่ะ400บาทเท่านั้นนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่12ค่ะ องค์นี้เป็นอนุสรณ์นะคะ100ปีสมเด็จพุทธจารย์โตนะคะพรหมรังสีนะคะ วัดระฆังโคสิตารามค่ะพี่ๆปี15นะคะ รายการนี้นะคะขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะเนื้อหามวลสารดีเลยนะคะพี่ๆดูนะคะ เกศนะคะ เกศเกษางดงามมากๆค่ะ สมเด็จรายการนี้ท่านได้รับนะคะ แบ่งปันให้เลยนะคะ350บาทพอค่ะพี่ๆ350บาทพอนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จ100ปีค่ะ นี่ค่ะด้านหลังนะคะก็จะมีตราระฆังนะคะพี่ๆ350บาทเท่านั้น เฉพาะวันนี้ EP นี้ EP เดียวเท่านั้นนะคะพี่ๆต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่13ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังที่ระลึกคณะ2นะคะ องค์นี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเขี้ยวหรือเป็นงานะคะพี่ๆช่วยดูหน่อยนะคะ แกะสลักได้งดงามเนื้อผิวสวยมากๆเลยนะคะพี่ๆดูฐานดูอกนะคะนี่ค่ะ รายการนี้ท่านได้รับแบ่งปันที่450บาทค่ะ450บาทเท่านั้นนะคะนี่ค่ะสวยมากๆเลยนะคะ พี่ดูเนื้อนะคะงดงามมากๆค่ะ ท่านใดสนใจเก็บได้เก็บนะคะ หลุดมาเพียงแค่1องค์เท่านั้นนะคะ แกะสลักได้งดงามนะคะ นี่ค่ะเกตแหลมๆทะลุซุ้มนะคะ ซุ้มโค้งงดงามค่ะพี่ฐานท่านสูงฐานท่านเต็มนะคะ450 บาทค่ะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่ 14 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จเลี่ยมกรอบโบราณนะคะ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังค่ะพี่ๆเนื้อหามวลสารดีเลยนะคะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ 100% ค่ะ นี่ค่ะรับชมพิจารณาไปพร้อมๆกันเลยนะคะ วันนี้น้องปล่อยแบ่งปันนะคะ พี่ๆให้เช่าบูชาได้เก็บกันนะคะ ได้รับองค์พระพร้อมเลี่ยมกรอบไปเลยนะคะ ให้ดูด้านหลังค่ะองค์นี้แบ่งปันที่400 บาทค่ะ400 บาทเท่านั้นนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่ 15 ค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นหลวงพ่อทวดนะคะพี่เป็นเนื้อตะกั่วนะคะ หลวงพ่อทวดค่ะ องค์นี้พระเก่าเก็บสะสมบนหิ้งเลยนะคะ ฐานดอกบัว2ชั้นค่ะพี่ดูคราบนะคะ นี่ค่ะหลวงพ่อทวดมาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ เป็นเลี่ยมกรอบลงยาค่ะ ด้านหลังนะคะพี่อักขระไว้ว่าหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ แล้วก็ มีฉอชิงนะคะ เฉลิมพลนะคะพี่ๆแบ่งปันให้ที่400 บาทค่ะ400 บาทนะคะพี่ๆท่านใดเห็นแล้วสนใจอยากเช่าบูชาเก็บไว้เองนะคะ น้องยินดีมากๆเลยนะคะ ปิดให้ทันกันค่ะ แบ่งปันที่400 บาทนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข16ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะคะ เลี่ยมกันน้ำค่ะพี่ๆนี่ค่ะ เป็นเหรียญที่ระลึกหลวงพ่อจงนะคะ เนื้อทองแดงรมดำค่ะ เลี่ยมกรอบใสเห็นเนื้อองค์พระท่านชัดนะคะ ขอบตัดท่านชัดมากๆค่ะพี่พร้อมเลี่ยมพร้อมห่วงเลยนะคะ400 บาทเท่านั้นค่ะ400 บาทพร้อมส่งนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่17ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ วัดหนังนะคะพี่ๆเป็นเนื้อกระไหล่เงินค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะ สะท้อนแสงงดงามมากๆค่ะเลี่ยมให้หนาๆเลยนะคะพี่ๆด้านหลังเป็นหลังยัน4ค่ะ วันนี้แบ่งปันที่400 บาทเท่านั้นเลยนะคะ400 บาทพร้อมส่งค่ะ ถัดมาค่ะเป็นหมายเลขที่18ค่ะ รายการนี้เป็นพระผงของขวัญรุ่นหนึ่งนะคะ พระมงคลเทพมุนีหลวงพ่อสดปากน้ำค่ะกทมนะคะ ท่านใดรับรายการนี้ปล่อยให้เลย350 บาทค่ะ350 บาทเท่านั้นเลยนะคะพี่รายการนี้นะคะ เนี่ยค่ะเป็นหลวงพ่อสดปากน้ำผงขวัญรุ่นหนึ่งนะคะ ได้รับพร้อมกล่องเลยนะคะพี่ๆส่งให้ฟรีนะคะ ไม่บวกเพิ่มด้านหลังรอยจานยันอักขระท่านชัดนะคะ350 บาทเท่านั้นค่ะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่19ค่ะ รายการนี้เป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปี08เนื้อทองแดงรมดำผ่าปากค่ะพี่ๆ นี่ค่ะได้รับพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะเหรียญนะคะเลี่ยมค่ะ เป็นเลี่ยมกันน้ำนะคะท่านใดรับแบ่งปันนะคะที่550 บาทค่ะ550 บาทเท่านั้นเลยนะคะหลวงพ่อทวดนะคะวัดช้างให้เนื้อทองแดงรมดำเป็นพิมพ์ผ่าปากนะคะปี08ค่ะพี่หน้าตาองค์พระท่านชัดมากๆเลยนะคะ550 บาทเท่านั้นเลยนะคะรายการนี้ค่ะ นะคะให้ดูด้านหลังนะคะพระครูวิสัยโสพลหลวงปู่ทิมงานเลื่อนสมณศักดิ์ปี08นะคะ สวยมากๆเลยนะคะพี่เก็บได้เก็บพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่20ค่ะรายการนี้นะคะเป็นพระปิดตานะคะหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนนทบุรีค่ะเนื้อผงคุกรักนะคะพี่ๆ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมพร้อมเลี่ยมกรอบให้เลยนะคะ วัดสะพานสูงนะคะแบ่งปันนะคะ400 บาทค่ะ400 บาทเท่านั้นนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่21ค่ะ รายการนี้เป็นพระร่วงลางปืนนะคะ เนื้อชินนะคะพี่พระร่วงลางปืนเนื้อชินค่ะ สวยมากๆเลยนะคะนี่ค่ะ ผิวพระท่านเก่าเดิมๆเลยนะคะพระร่วงลางปืนค่ะ แบ่งปันนะคะ400 บาทค่ะ400 บาทเท่านั้นนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่22ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพระสมเด็จจิตรดานะคะหรือพระกำลังแผ่นดินนะคะพี่ๆเลี่ยมกรอบเก่างดงามมากๆเลยนะคะด้านหลังนะคะองค์ลงรักปิดทองเต็มองค์เลยนะคะ สมเด็จจิตรดาท่านใดรับรายการนี้แบ่งปันที่400 บาทค่ะ400 บาทนะคะเฉพาะวันนี้เท่านั้นนะคะพี่ดูนะคะ ฐานดอกบัวด้วยนะคะงดงามมากๆค่ะพระกำลังแผ่นดินพร้อมเลี่ยม400 บาทนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่23ค่ะองค์นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะมาพร้อมเลี่ยมค่ะด้านบนนะคะกรอบลงยางามๆเลยนะคะพี่ๆวันนี้ไม่รอช้านะคะสนใจอย่างไรโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะคะเบอร์โทรหนูขึ้นไว้ให้ด้านบนนะคะแบ่งปันเลยนะคะองค์นี้ที่400 บาทค่ะ400 บาทเท่านั้นเลยนะคะที่ระลึกนะคะปี2521ด้านหลังเป็นหลังหนุมานค่ะพร้อมเลี่ยมนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายที่เลข24ค่ะรายการนี้นะคะเป็นพระรอดเนื้อว่านขออภัยด้วยนะคะเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านค่ะพิมพ์นี้หนูไม่แน่ใจว่าเป็นพิมพ์อะไรนะคะพี่นะไม่แน่ใจว่าเป็นพิมพ์พระรอดหรือเปล่านะคะ อย่าเป็นเนื้อว่านนะคะเลี่ยมกันน้ำให้เลยนะคะเนื้อหามวลสารเก่าๆเดิมๆเลยนะคะแบ่งปันที่400 บาทค่ะ400 บาทเท่านั้นนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข 25 ค่ะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ปิดท้ายด้วยเป็นล็อกเก็ตของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะ วัดบ้านไร่ค่ะพี่ๆ เป็นล็อกเก็ตนะคะ หลวงพ่อคูณค่ะ มาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ ท่านใดศรัทธาสนใจนะคะ แบ่งปันที่ 400 บาทค่ะ 400 บาทเท่านั้นเลยนะคะท่านเป็นล็อกเก็ตนะคะ เดี๋ยวให้ชมด้านหลังกันนะคะ ลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อคูณท่านเยอะนะคะนี่ค่ะ ด้านหลังเป็นกรอบเลี่ยมนะคะ พี่งดงามมากๆเลยนะคะ 400 บาทเท่านั้นนะคะ ล็อกเก็ตหลวงพ่อคูณนะคะนี่ค่ะกรอบลงยางงามๆนะคะ 400 บาทค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญา หากท่านรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ วันนี้สนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้พี่ๆแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ จัดส่งให้ฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะ ได้องค์ไหนไปในวันนี้น้องขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ โทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยที่เบอร์ 0891927153 0891927153 นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยค่ะ หนูลงคลิปทุกๆวันเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ